สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆ วันนี้มาในเมนูลาบสไบนางค่ะ จะรับประทานเป็นกับแกล้มนะ หรือว่ารับประทานกับข้าว กับข้าวก็น่าจะเป็นข้าวเหนียวนะ ข้าวเจ้าคงจะไม่เหมาะ แล้ววันนี้ใครที่ทานเนื้อนะ ใครที่ไม่ทานหมูก็คือไม่ได้เลยนะ อันนี้ก็คือเครื่องในหมูนะ เป็นสไบนางนั่นเอง แล้ววันนี้จะทำยังไง มีวัตถุดิบเยอะไหม เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ มาดูวัตถุดิบอย่างแรกเลยก็คือสไบนางค่ะ ซื้อมาหนึ่งแพ็ค ซื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ แต่เดี๋ยวต้องเอาไปลวกอ่าอีกทีนึงนะ แล้วก็ซื้อมาก็จะเป็นแบบนี้ เขาจะเป็นชิ้นยาวๆแบบนี้ เดี๋ยวจะไปหั่นให้เป็นชิ้นที่พอคำ ต่อไปค่ะ ก็ใช้เป็นผักชีฝรั่ง แล้วก็ใช้เป็นน้ำมะนาว ใช้เป็นหอมแดงค่ะ วันนี้มีหอมแดงด้วย ขั้นตอนนี้ก็คือมาหั่นสไบนางให้เป็นชิ้นที่พอคำค่ะ สไบนางก็คือเป็นเครื่องในของวัวนะ ใครที่ไม่ทานเนื้อวัวนะคะ ก็เมนูนี้รับประทานไม่ได้นะ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่เป็นสายเนื้อวัวแล้วก็ชอบทานเครื่องในเมนูนี้ก็ตอบโจทย์เลยค่ะ มาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ ผักชีฝรั่งค่ะ เราก็มาซอยผักชีฝรั่งกันค่ะ การทำลาบเครื่องลาบที่ขาดไม่ได้เลยก็คือผักชีฝรั่งนะคะ จะต้องมีด้วยเพิ่มความหอมค่ะ แล้วก็จะมีข้าวคั่วด้วยนะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เรามาซอยหอมหัวใหญ่กันค่ะ วันนี้ก็คือความเปรี้ยวเราก็จะใช้เป็นมะนาวนะ มาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ ให้ตั้งน้ำใส่น้ำลงไป พอน้ำเริ่มเดือดแล้วเนี่ย เราจะเอาสไบนางไปลวกค่ะ ลวกแป๊บเดียวเท่านั้นนะคะ จะไม่ลวกนาน เพราะว่าสไบนางที่เราซื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ย เขาสุกมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว จริงๆเขาจะมีสีดำนะ ไม่ได้สีขาวแบบนี้ มันจะมีกระบวนการแล้วก็วิธีทำให้ทำเป็นสีขาว ตรงนี้แอดมินก็ไม่รู้ว่าเขาทำยังไงนะคะ ตรงนี้ก็ลวกแค่แป๊บเดียวเท่านั้น แค่พอสะดุ้งนะคะ จากนั้นก็นำมาน็อกในน้ำเย็นค่ะ นี่ก็คือเทลงไปที่น้ำเย็น น็อกไว้สักแป๊บหนึ่งค่ะ ขั้นตอนต่อไปมาเริ่มลาบกันเลยค่ะ อย่างแรกเลยที่เราใส่ลงไปก็คือหอมแดง ใส่ผักชีฝรั่งลงไป แล้วก็ตามด้วยข้าวคั่วค่ะ ขาดไม่ได้ ต่อด้วยพริกป่นค่ะ เติมน้ำปลาลงไป แล้วก็บีบน้ำมะนาวสดๆลงไป และแอดมินจะใส่น้ำตาลลงไปเล็กน้อยเท่านั้นนะคะ ตรงนี้เหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆ ปรุงไปแล้วก็ชิมไปค่ะ เอาความแซ่บๆจัดจ้านที่เราชอบเลย ใครชอบผงปรุงรสชอบผงชูรสก็สามารถใส่ได้เลยค่ะในขั้นตอนนี้ จากนั้นก็คลุกเคล้าให้ส่วนผสมเข้ากันค่ะ ปรุงไปแล้วก็ชิมไปค่ะ และปรุงไปชิมไปได้รสชาติอย่างที่เราต้องการแล้วจากนั้นก็ไปจัดเสิร์ฟกันค่ะ ผักเครื่องเคียงที่เราจะทานกับลาบสไบนางเพื่อนๆก็เลือกเอา อาจจะเป็นถั่วฝักยาว อาจจะเป็นกะหล่ำปีก็ได้นะคะ ตรงนี้ผักต่างๆเลือกเอาได้เลยค่ะ และนี่แหละค่ะก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับวิธีการทำลาบสไบนางค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆกับเมนูนี้แล้วก็คลิปนี้แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ค่ะ และถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ และเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอให้เพื่อนๆสนุกกับการทำอาหารวันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ